วัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเมนูผัดกะหล่ำปลีนะคะ ใส่แฮม และก็ใส่ไข่ เมนูง่ายๆแต่อร่อย ส่วนประกอบของเราก็มีดังนี้ เติมน้ำมัน 10 ml จากนั้นเติมกระเทียมครึ่งช้อนโต๊ะ ผัดให้หอม แล้วเติมไข่ลงไป2ใบ จากนั้นให้เราผัดไข่ให้พอสุกพอประมาณไม่ต้องสุกมากนะคะ จากนั้นให้เราเติมกะหล่ำปลี 400 กรัมลงไป แล้วคนให้เข้ากัน จากนั้นเติมแฮม 100 กรัม ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดี เติมน้ำเปล่า 60 ml เติมพริกไทยตามใจชอบ จากนั้นให้เราเติมเกลือพอประมาณ เติมผงคนอร์ 1ช้อนชา ตามด้วยน้ำมันหอย 1ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน เติมต้นหอมซอย 20 ml จากนั้นให้ปิดไฟนะคะ ปิดไฟได้เลยแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน พร้อมที่จะตักเสิร์ฟค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะที่ทานกับข้าว ช่องสว่างคิทเช่นนะคะ ก็ฝากขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ